สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ไทยและก็พม่าด้วยนะคะเหตุเกิดเหตุแผ่นดินไหวเนาะแต่มาทำคลิปวันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับวันขาวันนี้ก็จะมาเมาส์มอยเหมือนเดิมนะคะมาสาระแนเรื่องชาวบ้านนะนายก็ไปหาไปเสาะไปเสาะไปแสวงหาเนาะเพราะว่าไปอยู่ไปสิงอยู่หลายๆเพจนะส่วนใหญ่เป็นเกี่ยวกับเพจมาดามสายฝอนะครับเพื่อนๆขาพอดีนะไปเจอโพสต์หนึ่งเนาะเออนะก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันนะครับว่าแบ่งปันหรือว่ามาเมาส์มอยสาระแนเรื่องชาวบ้านกันนะครับเพื่อนๆขาเนาะ ก่อนอื่นเหมือนเคยนะนายก็จะอ่านจากโพสต์ก่อนนะครับอ่านจากโพสต์ก่อนเนาะอันนี้เรื่องนี้มันก็จะประมาณว่า สามีขี้เหนียวหรือเปล่าเออนะเดี๋ยวเรามาดูนะเดี๋ยวเรามาดูแล้วเราค่อยมาคุยกันนะครับเพื่อนขาเนาะ อืมก็คือคนที่โพสต์ก็คือไม่ได้ระบุตัวตนนะนะก็เอามาจากเพจเพจหนึ่งนะครับเพื่อนขาเนาะ สามีคือเป็นคนอเมริกันเนาะขี้เหนียวมากมาไทยกับเราอยู่บ้านเราใช้รถบ้านเราออกไปกินข้าวนอกบ้านกับครอบครัวเราครอบครัวเราออกให้หมดอันนี้อาจอ่านะคิดว่า อ่ามีตังครอบครัวของผู้หญิงคนนี้มีเงินนะเป็นคนมีเงินแล้วกันนะ พาไปกินข้าวร้านดีๆแพงๆเขาไม่เคย offer จ่ายอะไรเลยถึง offer อ่าถึงจะจ่ายนะครอบครัวเราก็คือไม่ให้เขาจ่ายอยู่แล้ว เวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยพอเขาเติมน้ำมันรถเนี่ยแล้วเขาอ่ะ คือเติมน้ำอ่าคือเติมน้ำมันรถแล้วแล้วเขาไม่ได้ใช้เนี่ยเขาอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า รถบ้านของผู้หญิงคนนี้มีหลายคันนะบางทีอ่ะฝรั่งเติมน้ำมันเพื่อที่จะไปต่างจังหวัดแต่เผอิญว่าคนอื่นเอาไปใช้เขาก็จะโกรธมากนั่นเองเนาะเอาพูดง่ายคือมีรถหลายคันรถก็คือไม่ได้เป็นของใครคือเป็นส่วนเป็นของส่วนกลางแล้วกันนะอืมคนรวยมีรถหลายคันเนาะ อืมก็เลยแบบว่าเออสามีก็คือเออนะก็เลยโกรธนู่นนี่นั่นนะไม่พอใจเนาะ อ่า ที่บ้านของผู้หญิงคนนี้อ่ะมาเขาเรียกอะไรมีคนใช้อืมมีคนงานเขาไม่คิดจะทิปคนงานเราเลย เออแปลว่าเป็นอ่าลูกคุณหนูนะเนี่ยคนคนโพสคือเป็นคุณหนูได้มีคนงานคนใช้มีมีบ้านมีรถหลายคันครอบครัวมีตังค์เนาะอืมอืมเนาะ และเขาเรื่องอาทิตย์หน้าเนี่ยคือจะกลับอเมริกาแล้วนะเพื่อนขาคือเขามีเงินเหลืออยู่ แปดพัน บาทนะคืออ่ะเขาเขาบอกว่าเขาก็จะแลกคืนเป็น ยู เอส นะอ่าแล้วก็คนอ่าคนโพสต์คือคิดในใจนะว่าถ้าเป็นเราอ่ะถ้าเป็นเราคือเราก็จะแบบว่าใช้เงินนะคือให้เงินที่เหลือคือจะให้อ่าก็เรียกอะไรเก็บไว้ เก็บไว้ใช้ปีหน้านะเพราะคือก็มาที่ไทยทุกปีอยู่แล้วแต่เขาบอกว่าเรทกำลังดีอืมก็เลยจะจะแลกนะจะแลกนะ อ่าก็คือตอนจะกลับอเมริกาเนี่ยคือเราจะให้คนงานนะคนงานขับรถนะขับรถของครอบครัวเราไปส่งที่สนามบินนะทีนี้อ่ะแกก็บอกว่าสามีให้ทิปอ่าคนงานด้วยนะอย่างน้อยคือห้าร้อยบาทเนาะเขาบอกว่าจ้างแท็กซี่ยังถูกกว่าอืมทีนี้ก็เออแล้วแต่คือคำถามคือนิสัยแบบเขาคือปกติ หรือเปล่า สำหรับเราเราคิดว่าเขาโคตรงกเลยมีใครมีสามีนิสัยแบบนี้ไหมคะ คิดแล้วก็เศร้าแต่ก็ทนอยู่นานแล้วนะเออไม่คิดว่าจะเจอคนขี้งกขนาดนี้อืมไม่รู้เลยเลยอยู่กันด้วยกันมาตลอดนะก็แต่แต่ก่อนแต่งงานเราไม่รู้เขาขี้เหนียวขนาดนี้เราหงุดหงิดสุดเรื่องเขาไม่อยากทิปคนงาน <coughs> คันปากเออถ้าฟังไปฟังมามันก็แปลกๆเหมือนกันนะคือแม้เป็นผัวเมียกันทำไมจะไม่รู้ว่าเขาขี้งกหรือไม่ขี้งกนะแล้วแล้วทำไมคือครอบครัวของผู้หญิงคือน่าจะเป็นครอบครัวที่คนมีตังค์นะคนมีตังค์แล้วทำไมเพิ่งรู้ว่าฝรั่งอ่ะเขาอ่ะ งกนะเออแต่คือมันก็งกมันก็งกงกจริงอะไรบางทีก็แต่ฝรั่งนะมันก็นะคิดว่ามันส่วนใหญ่นะคือส่วนใหญ่คือเขาก็ไม่ค่อยให้แบบว่าไม่ค่อยเปย์คนนะคนคนที่บ้านเรานะคือแบบว่าคือเขาอาจจะจะอ่าเปย์ให้เราก็จริงนะแต่คือคนอื่นนะคือครอบครัวเราลูกเราพ่อแม่เราหรือว่าคนอื่นๆด้วยเนี่ยฝรั่งจะไม่สนใจนะคืออันนี้คือเอาพูดแบบว่าทั่วๆไปที่เคยได้ยินมานะครับว่าขาเนาะคือฝรั่งคือโอเคก็อาจ คนไทยอาจจะมองว่าฝรั่งงกนะแต่คือเขามีเหตุผลคือทำไมเขาเป็นคนอื่นทำไมเราจะต้องไป support ทุกคนด้วยล่ะฉัน support เธอคนเดียวก็พอไหมทำไมจะต้องไป support ครอบครัวทำไมจะต้องไป support นู่นนี่นั่นเนาะ ญาติโกโหติกานะนู่นนี่นั่นนะคือจริงๆคือฝรั่งหลายคนก็คิดแบบนี้นะครับเพื่อนๆขาเนาะทำที่ไหนได้ไปไปดูไปสูงไปสิงแล้วก็เออประสบการณ์ด้วยนะคือฝรั่งส่วนใหญ่นะก็จะแบบว่า American fair นะ <laughs> ก็บอกว่า American fair คือชอบที่จะมีการแชร์กันนะคือ <coughs> มีการแชร์ <coughs> ขอโทษค่ะ มีการแชร์กันนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ อ่าส่วนอ่ะ อืมบางทีนะบางทีคนไทยนะคนไทยติดนิสัยนะติดติดนิสัยว่าแบบว่าเออแบบว่า จะต้องเลี้ยงทุกคนนะเลี้ยงทุกคนนู่นนี่นั่นนะบางทีก็มันก็ไม่ใช่นะแต่ในโพสต์คืออ่ะคืออ่ะทางครอบครัวมีเงินคือเรื่องเงินเรื่องทองคืออาจจะไม่อ่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่กับสำหรับคนนี้นะคนนี้นะแต่คือมาโพสต์ก็เพราะเพราะว่าคือมาระบายนะว่าทำไมสามีถึงขี้งกขนาดนี้แล้วตอนที่อยู่อเมริกาอยู่ด้วยกันเขาอาจจะอืม ไม่ประมาณนี้นะเพราะว่าเขาเพิ่งมาโพสต์ตอนเฉพาะอยู่อยู่ไทยคือแบบว่ามาระบายนะมาระบายคือเขาแบบว่าไม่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  support ครอบครัวนู่นนี่นั่นนะ แต่ก็คือถึง support ไปคือทางครอบครัวเขามีตังค์แล้วคือไม่ไม่ไม่ worry อยู่แล้วนะแต่คือที่สำคัญคือแบบว่าผู้หญิงนะฝ่ายหญิงก็อาจจะแบบว่าอาจจะโชว์แบบว่าเออคนงานโน่นนี่นั่นว่าเออว่ามีผัวดีนะคือเออให้ทิปนู่นนี่นั่นนะแต่ผัวไม่ทำตามนั่นเองผัวไม่ให้นั่นเองนั่นเองนะคืออันนี้คืออาจจะเข้าใจได้คือฝรั่งคือถ้าเขาจะให้คือเขาให้ให้เองก็คือแบบว่าเออถ้าแบบว่าเออเธอเธอเธอต้องให้นู่นนี่นั่นนะคือฝรั่งเขาคิดว่าเป็นการบังคับนะ อ่าเป็นการบังคับคือฝรั่งก็คือไม่ชอบอยู่แล้วนะฝรั่งชอบอิสระนู่นนี่นั่นนะ อ่า บางทีนะบางทีก็คือแบบว่ามันก็แปลกๆเหมือนกันนะมันก็แปลกๆเหมือนกันบางทีบางโพสต์ก็คือนะ เออฝ่ายหญิงก็คืออืมนะบางทีก็มาคิดนู่นนี่นั่นคิดให้นู่นนี่นั่นคนงานบางทีคนงานเนาะเป็นคนงานเขาได้เงินเดือนแต่ว่าเออนะเออนะบางทีก็เออให้ทิปเล็กน้อยๆก็โอเคนั่นแหละนะแต่คือไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่นะไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้วนะมันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่คือบางคนก็คือให้ทิปไหมก็คือมันก็แล้วแต่นะมันก็แล้วแต่ว่าเออทำดีขนาดไหนเขาถึงต้องให้ทิปนู่นนี่นั่นเนาะ ส่วนอ่าก็เรียกอะไรส่วน อ่าเงินที่เหลือนะเงินที่เหลือคือฝรั่งก็แบบว่าเออนะบางทีก็เออนะบางทีคิดเล็กคิดน้อยด้วยแหละบางทีฝ่ายหญิงอาจอาจจะคิดเล็กคิดน้อยนะบางทีนะไม่นู่นนี่นั่นนะแต่คือในเรื่องส่วนตัวคือในโพสต์คือไม่ได้มาไม่ได้มาอธิบายเยอะแยะมากมายนะว่าคือ อยู่ตอนที่อยู่อเมริกาเนี่ยคือฝ่ายชายเนี่ยคือมีการอ่าเปย์ให้หล่อนมากน้อยแค่ไหนหรือว่าไม่ให้เลยนะคือไม่มีนะคืออันนี้คือมามาแค่โพสต์แค่ระบายที่ตอนที่กลับไทยนะกลับไทยคือมานู่นนี่นั่นนะคือแต่มันก็โอเคขี้เหนียวไหมมันก็อืมถ้าคิดแบบคนไทยก็คือเออขี้เหนียวอะไรคือไม่ทำตามที่ตัวเองต้องการก็คือเอออาจจะมองว่าฝรั่งขี้เหนียวนะแต่ถ้าจะมองในมุมมองของฝรั่งคือมันก็เป็นนิสัยของเขาอยู่แล้วคือฝรั่งคือเขาก็ไม่ได้เอาคนรอบข้างนะเออดีสักอย่างที่เขาเอาเธอนู่นนี่นั่นนะนู่นนี่นั่นว่ากันไปนะถ้าขี้เหนียวด้วยอ่ากับเธอเนี่ยเออคิดหนักคือหาใหม่แล้วกันทิ้งหาใหม่นะถ้าถ้าขนาดตัวเจ้าของเองยังอ่ะขี้งกกับเมียนู่นนี่นั่นเออนู่นนี่ว่ากันไปก็คือหาใหม่นะอันนี้คือขี้งกกับคนรอบข้างก็ช่างมันนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงสามารถมาเม้นกันได้นะครับเพื่อนๆมีประสบการณ์ของฝรั่งขี้เหนียวหรือว่าฝรั่งอเมริกันแชร์นู่นนี่นั่นสามารถมาเม้นเมาท์มอยกันได้ค่ะคลิปนี้หอมปากหอมคอสวัสดีค่ะคันคอนะคะ